สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนิยายเสียงของเรา วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งกับนิยายวายเรื่องบำเรอรักเชฟหนุ่ม เรื่องราวในตอนนี้จะสนุกและน่าติดตามแค่ไหนไปรับฟังกันได้เลยค่ะ ตอนที่ สิบห้า ความรักและอนาคตอันสดใส เมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าส่องแสงสีทองเหนือเส้นขอบฟ้าของเมืองถนนต่างๆก็คึกคักไปด้วยความคาดหวังเมื่อแขกมาถึงร้านอาหารของ แอล อี โอ ด้วยความกระตือรือร้นที่จะเฉลิมฉลองชัยชนะในการทำอาหารครั้งล่าสุดของเขาภายในอากาศเต็มไปด้วยกลิ่นหอมเย้ายวนของเครื่องเทศและสมุนไพรผสมผสานกับเสียงแก้วที่กระทบกันและเสียงหัวเราะอันสนุกสนาน เจแปนคึกคักไปทั่วทั้งห้องครัวเสื้อแจ็คเก็ตของเชฟของเขาสีขาวบริสุทธิ์โดยมีกระทะร้อนฉ่าและพนักงานเสิร์ฟที่คึกคักเป็นฉากหลังหัวใจของเขาพองโตด้วยความภาคภูมิใจในขณะที่เขาเฝ้าดูทีมงานขององค์เขาทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเฉลิมฉลองในตอนเย็นการอุทิศของพวกเขาเป็นข้อพิสูจน์ถึงความหลงใหลและความมุ่งมั่นที่ขับเคลื่อนความฝันในการทำอาหารของเขา และเมื่ออยู่เคียงข้างเขาคิเรก็ยิ้มแย้มแจ่มใสด้วยความภาคภูมิใจดวงตาของเขาเปล่งประกายด้วยความชื่นชมในขณะที่เขามองดูเจแปนด้วยองค์ประกอบของเขาเขาได้เห็นโดยตรงถึงเลือดหยาดเหงื่อและน้ำตาที่หลั่งไหลเข้าสู่การสร้างบิสโทรของเจแปนตั้งแต่ต้นจนจบและคืนนี้เป็นการเฉลิมฉลองทุกสิ่งที่พวกเขาทำสำเร็จร่วมกัน เมื่อแขกกลุ่มแรกมาถึงเจแปนทักทายพวกเขาด้วยรอยยิ้มอันอบอุ่นเสน่ห์และความสามารถพิเศษของเขาทำให้ห้องสว่างขึ้นเขาผสมผสานกันได้อย่างง่ายดายแบ่งปันเรื่องราวและเสียงหัวเราะกับเพื่อนฝูงและครอบครัวความสุขของเขาแพร่สะพัดในขณะที่เขาชื่นชมกับความชื่นชมของพวกเขา และเมื่อถึงเวลาเสิร์ฟอาหารเจแปนก็ออกมาจากห้องครัวซึ่งเป็นงานเลี้ยงที่เหมาะกับพระราชาที่วางไว้ข้างหน้าเขาอาหารแต่ละจานเป็นผลงานศิลปะที่ผสมผสานรสชาติและเนื้อสัมผัสที่เต้นไปทั่วทั้งเพดานปากทำให้แขกรับเชิญจนพูดไม่ออกด้วยความยินดี เมื่อค่ำคืนผ่านไปและยกแว่นตาเพื่อเฉลิมฉลองเจแปนใช้เวลาสักครู่เพื่อพูดกับฝูงชนน้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความกตัญญูและความอ่อนน้อมถ่อมตนคืนนี้ไม่ใช่แค่การเฉลิมฉลองความสำเร็จของร้านอาหารของฉันแต่เป็นการเฉลิมฉลองความรักมิตรภาพและความเป็นไปได้อันไม่มีที่สิ้นสุดที่รออยู่ข้างหน้าเขากล่าวคำพูดของเขาก้องอยู่ในใจของทุกคนที่ได้ฟัง และเมื่อค่ำคืนใกล้จะมาถึงเจแปนและคิเรพบว่าตัวเองถูกรายล้อมไปด้วยเพื่อนฝูงและครอบครัวหัวใจของพวกเขาเปี่ยมล้นด้วยความรักและความกตัญญูพวกเขายกแก้วแสดงความยินดีกับความรักของพวกเขาร้านอาหารบิสโทรและอนาคตอันสดใสที่อยู่ข้างหน้า สำหรับเจแปนและคิเรนี่ไม่ใช่แค่การเฉลิมฉลองการทำอาหารแต่เป็นการเฉลิมฉลองของชีวิตซึ่งเป็นข้อพิสูจน์ถึงพลังแห่งความรักที่จะเอาชนะอุปสรรคทั้งหมดและเปลี่ยนความฝันให้กลายเป็นความจริงและในขณะที่พวกเขาเต้นรำใต้ดวงดาวหัวใจของพวกเขาก็เต้นเป็นหนึ่งเดียวรวมกันเป็นหนึ่งเดียวในความรักและการมองโลกในแง่ดีอย่างไร้ขอบเขตสำหรับอนาคต ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ เรื่องราวตอนต่อไปจะเป็นอย่างไรต่อนั้นโปรดติดตามต่อได้ในตอนหน้าห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์ที่มอบเป็นกำลังใจให้กัน พบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีค่ะ